สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์อีกครั้งหนึ่งเนาะจ้ะก็มาพอกับแอดมินคนเก่าคนเดิมเนาะพี่น้องเนาะแอดมินก็มีแนวทางรัฐบาลไทยตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแนวทางดีๆงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของหมาน้อยคอยรักเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางของแอดรักฉันนั้นเพื่อเธอ แล้วก็ตบท้ายด้วยแนวทางของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่เนาะจ้ะ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของมาหน่อยค่อยรักกันก่อนเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งชุดนี้ก็เป็นแนวทางสามตัวบนเนาะจ้ะเพิ่นให้มาคือเก้าหกศูนย์ เก้าหกหนึ่ง เก้าเจ็ดศูนย์และเก้าเจ็ดหนึ่งนะพี่น้องเด้อเก้าหกศูนย์ เก้าหกหนึ่ง เก้าเจ็ดศูนย์และเก้าเจ็ดหนึ่งสำหรับชุดสามตัวบนเนาะจ้ะ มาเบิ่งต่อกันที่สองตัวบนกันต่อนะจ๊ะชุดนี้ก็เป็นชุดสรุปนะจ๊ะรัฐบาลไทยหนึ่งกรกฎาคมชุดสรุปบนนะจ๊ะเน้นให้ไปที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งต่อด้วยตัวร่องหกศูนย์แล้วก็หกหนึ่งนะพี่น้องเด้อเน้นเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งร่องเน้นหกศูนย์แล้วก็หกหนึ่ง มาต่อกันที่แนวทางชุดสองตัวล่างกันต่อจ้ะแนวทางของมาหมาหน่อยค่อยรักเช่นเดียวกันนะจ๊ะชุดสรุปล่างหนึ่งกรกฎาคมเน้นให้ไปที่ห้าเก้า แล้วก็หกเก้าจ้ะเน้นห้าเก้าและหกเก้าต่อด้วยตัวร่องเน้นให้ไปที่ห้าแปดกับหกแปดด้วยพี่น้องเด้อร่องห้าแปดและหกแปดแนวทางชุดสรุปล่างจ้า มาเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดแล้วจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทาง ชุดสรุปล่างเช่นเดียวกันเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นตัวเน้นตัวหนักแขนแขนเลยเน้นหนักหางเดียวเลยจ้ะงวดนี้ แนวทางสองตัวล่างเน้นให้หกเก้าเด้อพี่น้องเด้อ เน้นหนักเลยหกเก้าเก้าหกอย่าลืมกลับเด้อพี่น้องเด้อขึ้นเหนือล่องใต้นั่นเด้อพี่น้องกันพลาดกันตกรถแล้วจ้ะแนวทางของมาหน่อยค่อยรัก มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอดรักฉันนั้นเพื่อเธอเนาะจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาก็ให้เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะนั่นก็คือสองเจ็ดเจ็ดสองแล้วก็สามศูนย์เนาะจ้ะงวดที่ผ่านหน้าเนาะจ้ะสิบหกมิถุนายน เอาก็มาเบิ่งต่อกันที่ หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันต่อแล้วจ้ะแนวทางสองตัวบนล่างแล้วจ้ะซึ่งก็มีทั้งหมดสิบหกคู่นะพี่น้องสองตัวบนล่างซึ่งก็ได้แก่ตัวเลขห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม หกสอง หกสาม เจ็ดสอง เจ็ดสาม ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งสอง และหนึ่งสามได้พี่น้องเด้อแนวทางแอดรักฉันนั้นเพื่อเธอสิบหกคู่บนล่างเนาะจ้ะหมดที่ผ่านมาก็ให้เขาสองเจ็ดกับอันสามศูนย์เนาะพี่น้องก็ลองตามต่อกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อหาเพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะจ้ะแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเด้อพี่น้องเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเนาะจ้ะว่าตัวใดมันคือเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้ะแนวทางชุดสุดท้ายเนี่ยก็คือแนวทางของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่เนาะจ้ะคำนวณสูตรใหม่หนึ่งกรกฎาคม ให้มาสองโตสี่หางเนาะจ้ะนั่นก็คือแปดศูนย์ หกศูนย์ ศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์ห้าด้วยพี่น้องเด้อแปดศูนย์ หกศูนย์ ศูนย์เจ็ดและศูนย์ห้าแนวทางอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ แคปไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นแนวทางของหมาน้อยคอยรักแอดรักฉันนั้นเพื่อเธอแคปไปเบิงจดไปเบิงเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเนาะจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ๊ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะจ๊ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆจ้ะสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีแห้งๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า